และนี่คือความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ต่อไปที่ไก่ต่อ แล้วก็เปิดมาแล้วก็ไม่เจอเลยเฮ้ย ผมลืมบอกเลยชิก้ากับบอนนี่ฟ็อกซี่จะไม่เดินนะครับเปิดประตูไปเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะเออเฟสแบร์โอ้ยโดนละโผล่มาเป็นว่าเล่นเลย โอ้ตัวนี้มันถึงโหดน่าจะโมโหหิวแน่เลยอ้วนขนาดนี้น่าจะไม่ได้กินอะไรนานและน่าจะโมโหหิวโอ้ยมา
สวัสดีทุกคนว้าว
โอเคครับผมก็สวัสดีเลยนะครับวันนี้เราอยู่ในช่อง MewChiRo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม
โล วันวันที่สี่
โอเคแล้วเราอยู่กันในคืนที่ห้ากันแล้วนะครับเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยเพราะว่าคืนที่แล้วเราติดค้างกันอยู่นะ เราจะมาต่อกัน ผีชื่อเฟสแบร์ก็เป็นหมีที่ตัวใหญ่มากนะซึ่งเราก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว ผีที่กระจอกนะครับ คืนที่ห้าขอ take เดียว take เดียวแบบไม่พลาด อ่า ขอแบบเจอรัวๆได้ไหม เนี่ยไม่ไม่เจอเลย
เออไม่เจอ
ขอเจอรัวๆก็ไม่ได้ เป็นไงไม่เจออีกแล้ว บอกแล้วนะครับทุกคนว่าผีมันกากเห็นไหมมันมันไม่มาหรอกทุกคนผีมันกลัวเราเห็นไหมโอ๊ย
อืม โอ้ยมาได้ไงวะ
รออยู่ ยืนรอแอคอยู่ เนี่ยเสียงเท้าไปแล้วมันวิ่งไปไหนมันกลัวเราอะดิกลัวเราอะดิ
เออ
มีอีกไหม มาอีกแล้ว
วิ่งเร็วจังวะ
เออวิ่งเร็วตัวอย่างอ้วนวิ่งอย่างเร็วดูดิ เออ
วิ่งไปซ้ายไปขวาเนี่ย
เอามีอีกไหมเอาให้เอามาอีกมามาเลยอ่ามาอีกเป็นไง วิ่งเร็วนะ
เออจริงพูดเร็ว
แสดงว่าแข็งแรงอยากเจออีกมาอีกมาอีกมาอีก
มาอีกไหมมาอีกไหมดู
มาอีกขอ มารัวๆเลยโอ้โหเป็นชุดมาดิ
เป็นชุดอะมาซ้ายขวาเลย
เป็นชุดอะเออซ้ายขวา
มาซ้ายขวาเลย
วิ่งเร็ววิ่งเร็วมากเลยนะ
เออวิ่งเร็วขนาดนั้น
เออ เอาขออีกเอาเอาอีกเออเป็นชุดมาเลย
มาอีกชุดอีก
คืนห้าก็โหดเหมือนกันนะทุกคน แต่ผีก็กาก
มันวิ่งซ้ายขวาซ้ายขวาเลย
มัน อ่าคำว่าผีกากมันก็กากอยู่วันยังค่ำมาทุกคนเนี่ยมาอีกแล้วใช่ไหม คือไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วง่ายเกิน อ่ะเอาอีก ขออีก ขออีกเอาทางซ้ายเอาอ่ะโอเคเดาถูกได้เอาใช่ เอาต่อครับ เอาทางไหนซ้ายอีกเอาผมเดาซ้ายอ่า อ่ะมาอีกมาเลยรัวๆเลย
โอ้ย
คอมโบ
เสียงเรามาใช่ไหมเนี่ยได้ยินเลย
เออใช่ อยากเจอมาดิที่ตู้กลางหรือเปล่า
เออ สถานกากปะเนี่ย
ประตูกลางประตูกลางนี่นี่นี่
เออมามาทำไมเนี่ยโอ้
เสียงของเราก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะคน เอาอีกไหมมาดิอยากเจออีกเอาทางขวา
มือคน มาดีโอ้โหห้าวห้าวน้องห้าว
ทางขวาโหเป็นคอมโบ
โอ้โหมาอีกแล้วกลัวไม่กลัว
มาเลย เออเฮ้ยอ้วนมา มันหิวขนาดนั้นเลยเหรออยากกินเราอ่ะ
เออ ไม่ได้กินของมาหลายปีอ่ะ
ประตูกลางมีอีกไหมเสียงหัวเราะมาแต่ว่า
นี่มันหลอนนะเนี่ย
หัวเราะมานี่เห็นไหม
โอ้ยหัวเป็นหัวเลย
เออเสียงหัวเราะ
ฟันเหยินนะ
เออ ฝั่งซ้าย นั่นเป็นชุด
โอ้ มันชุดโอ้โหอะไรเนี่ยทุกคน
เป็นชุด เร็วจังวะ
เร็วอ่ะ
ไม่ได้พักเลยตานี้น่าจะผ่านเลยผมว่าน่าจะผ่านตานี้ถ้าผมไม่พลาดอะไรนะมาอีกแล้ว
โอ้ มาแล้ว
โอเค
โอเครอดใช่ไหม
ฝั่งฝั่งฝั่งขวาต่อ โอเค เป็นหมีเสียงหัวเราะมาหรือเปล่า
เออหรือเปล่าวะเออ
ใช่ไหม เหมือนจะได้ยินเลย
ผมได้ยินเมื่อกี้อะ
ไม่มีนะครับโอเคน่าจะน่าจะมันมาหลอกแน่เลย โอ้
โอ้โหไม่หลอกแล้วไม่หลอกแล้วครับทุกคนเนี่ยมาเลย
มาจริง
มายืนหลอกเลย
เช็คต่อฝั่งขวา เจอไหม
เออไม่ต้อง
เอาอีก
โอ้ ยบวมทำไมโอ้โหอะไร
มันรวยจังวะ วิ่งเร็วมากเลยนะโอ้
เออ
เอาผมขออยากเจออีกเป็นคอมโบฝั่งขวาแต่ไม่น่ามีแล้ว
บวมขนาดนี้ยังยังยังวิ่ง
ไม่น่ามีอะไรแล้วโอ้โห
เออบวมขนาดนี้ยังยังวิ่งเร็วเลย
เออใช่ถ้าผอมอยากขนาดไหน เอามาอีก อยากเจออีกฝั่งซ้ายบ้าง มาดิ
เฮ้ยโก้ทำไมไม่เปิดไฟอ่ะ
เอาลืมลืมปิดประตูกดผิดกดผิดเอาสวยแล้วเรียบร้อยโอ้ย
ทำไงอ่ะ โอ้ ยอะไรวะ โอ้โก้ตีห้าอีกแล้วจะผ่านอีกแล้วอ่ะ
นั่นดิ เรามาลุยกันต่อ
มาแก้มือแก้มือ
เราไม่ เออแก้มือกับไอ้ไอ้ผีกระจอกกระจอกนั่นนะ
เออ
ผีกระจอกเราไม่แพ้นะเราจะไม่มีวันแพ้
ใช่เราต้องชนะให้ได้สัญญาพวกเราไง
ผมรู้ทริคแล้วนะคนอ่าคืนห้าเนี่ยถ้าเราไม่ได้ยินเสียงหัวเราะเราเช็คแค่ประตูซ้ายขวาพอนะ
เราต้องชนะให้ได้นะเราสัญญาสัญญาคนดูไปแล้ว
ใช่ อุ้ยนี่ไง ทางซ้ายเจอแจ็คพอต ไปละวิ่งไปละ แจ็คพอตมาแล้วมาแล้ว
โอ้ใหม่แล้วโอ้มามาซ้ำรอย
วิ่งเร็วมากเลยนะ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เออมันมันมันมาเร็วเกินอ่ะ
พลาดไม่ได้นะครับทุกคนเปิดประตูพลาดไม่ได้เลยไอ้นี่มาอีกแล้ว
ต้องตีแทบไม่ทันเลย
นี่เสียงหัวเราะสุดเจ้าเล่ห์มาแล้ว
เออ
มาแล้วเช็คตู้กลางกัน
เสียงหัวเราะคนแก่
<laughs> นี่มาแล้วเห็นไหม
เออ
ต้องรีบเช็คเลยนะทุกคนถ้าเสียงหัวเราะมา
เออ
เนี่ยมันก็ไปละแล้วก็ไปฝั่งขวาต่อ
แต่ เออต้องทำให้ได้เออ
ซ้ายขวาเรื่อยๆเลย ไม่มี ต้องรีบเปิดนะครับถ้าขวาไม่มีต้องรีบเปิดซ้ายซ้ายไม่มีก็รีบเปิดขวา เนี่ยเสียงหัวเราะมาแล้วต้องไปเช็คเตียงเลยทุกคนเสียงหัวเราะเหมือนเด็กออทิสติกอ่ะ อ่าแล้วก็เราก็เช็คต่อถ้าไม่ได้ยินเสียงหัวเราะนะครับ เสียงหัวเราะมาอีกดิอยากหลอนอยากหลอนอยากกลัวอ่ะโอเคมาแล้ว มาดิไม่ได้กลัวหรอก ผมมาเพื่อผ่าน ผมมาเพื่อรอดชีวิต
ใช่
โอเค มาเหอะมาเหอะ มาเลยไม่ได้กลัวหรอกมาบ่อยๆเหมือนครั้งที่แล้วก็ได้นะจริง ผมไม่ได้กลัวอะไรหรอก โอเค หาต่อ หาผี มาดิ
คือหาอะไรหาผี
มาดิมาเลยมาเลย ถ้าแน่จริงไม่ต้องวิ่งหนีอ่ะอยู่อยู่ประตูนั้นเลย มาดิ เช็คต่อต้องรวดเร็ว ต้องรวดเร็วกว่ามันนี่มาละ นั่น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 เสียงเด็กเอ๋อมาแล้ว
เออ
เช็คตู้เช็คตู้
ไป
นี่เห็นไหม คำนวณไม่ผิดมาดี ไปละ ต้องรวดเร็วนะครับตอนนี้
ใช่เราต้องแบบ
ผมเริ่มจะรำคาญแล้วไอเสียงเด็กออทิสติกเนี่ยบนเตียงก็มาเหอะไม่ได้กลัวมาดิ มาดิ
เออ
เช็คต่อ มาต่อมาต่อ ไม่ได้กลัวหรอกเสียงหัวเราะอะไรไร้สาระนั่นน่ะ ทุกคนอย่าไปสนใจนะเสียงหัวเราะนั้นน่ะเออจะสนใจดีกว่าจะได้ไปเช็คตู้กับเตียง
เออต้องสนใจ
เนี่ยช่างมันมาเหอะช่างมันเลยผมไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว มาดิ มาเลย ถ้ามาตามประตูเนี่ยไม่ต้องกลัวนะโคตรกากอะถ้ามาที่ประตูอะ แค่เราอย่าช้าเท่านั้นเองถ้าเราเร็วพอมันก็ไม่ทำอะไรเราแล้ว แต่เสียงหัวเราะอะไรก็มาผมไม่สนใจอะไรแล้ว
เออใช่
ผียังกากนี่ก็ตีสามแล้ว โผล่มาเหอะอยากตายแล้วเนี่ยอยากโดนหลอกแล้วอยากโดนกิน มาดิ เนี่ยไม่โผล่มาสักทีนึง เอาดิ เอาดิออกมาแล้วมาดิ มันก็ได้แค่มายืน มายืนแอคมายืนขู่อ่ะ
เออใช่
โคตรขี้แอคอ่ะมาดิอ่ะไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย แต่เสียงหัวเราะนั่นผมโคตรแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยเพราะมันแอค
น่ารำคาญ
เออน่ารำคาญแล้วก็แอคใช่ไม่ได้เท่เลยนะทำหัวเราะอะไรอย่างงี้
มาบ่อย มาบ่อยมากเลยทุกคน
อืมประตูซ้ายขวาก็ไม่มีอะไรละเนี่ย ปิดไปเรื่อยๆ มันก็ได้แค่ยืนขู่ยืนแอคยืนแบบทำทำทรงอ่ะไม่ได้เท่อะไรเลยนะ ไม่ได้หล่อด้วย อืม เนี่ยอย่างแอคอ่ะ
เนี่ย
ผีอะไรขี้แอคขนาดนี้ ตีสี่แล้ว ผ่านแล้วทุกคนรอบนี้ไม่ต้องลุ้นอะไรมากมาย
เออ
ถ้าผมไม่พลาดอะไรนะ
<laughs>
แต่ไม่พลาดหรอกผมไม่พลาดให้กับผีกระจอกกระจอกตัวนี้หรอก ซ้ายขวาหู ล็อกเป็นชุดแล้วมันเริ่มเป็นชุดแล้วมันได้ยินเราพูดเปล่าวะ
เออมันมันมันเหมือนได้ยินเราพูดอ่ะ
มันเริ่มเอาละมันเริ่มมันเริ่มเอาละ
มันเริ่ม เริ่มโกรธแล้วเริ่มโกรธแล้ว
เออเอาหายไปอีกแล้วกลัวแน่เลยมันกลัวหรือโกรธวะ เฮ้ย
น่าจะน่าจะโกรธนะเนี่ย หนีเนี่ยน่าจะโกรธ
เฟรดแบร์อยากเจอว่ะ ออกมาหน่อย
เฟซแบร์เฟซแบร์
อืม ตอนนี้เช็คจนแบบ
เช็ค
นิ้วนิ้วจะล็อกแล้วนะ
เรื่องมืออีกแล้วมั้งเช็คไปอีกหรือเช็คเข้ามา
เออ
เออ
เช็คจนนิ้วจะล็อกอ่ะ คือแบบ
เฟซแบร์
มันมันเอาตัวรอดง่ายเกินนะครับทุกคนภาคสี่นี่คือแบบไม่ท้าทายเลยง่ายมาก และตอนนี้ตีห้าเป็นที่เรียบร้อย คือแสงสว่างที่เราจะรอดเนี่ยมีโอกาสสูงมาก ซึ่งผมจะทำมันให้ได้
เย่
สองเทคพอผมจะไม่พลาดนะครับ
ใช่
แฟนคลับช่อง MewChiRo เตรียมตัว ดูเลยว่าผมผ่านแน่นอน ผีมาก็มาผมไม่กลัวละ ตีห้าไฟมาละ ไฟมาแล้วว่าผมผ่านแน่ ผมไม่กลัวละตีห้าเนี่ย
ใช่ครับผมมันมันเริ่มมันเริ่มมันแล้วมันเริ่มท้าทาย
มันใกล้แล้วทุกคน มันใกล้หกโมงละ เสียงหัวเราะก็ไม่มาสักทีนึง จะได้จะได้ท้าทายหน่อย อันนี้มาฝั่งประตูฝั่งเดียวเลย
เออ เรารู้ทันไง
เออ
มันมาแต่คนเดียวเราก็รู้ทัน
ใช่เลย ไม่ได้น่ากลัวเลย ผมบอกแล้ว
เย
แน่นอนอยู่แล้วช่องผมมันแน่นอน
้ มาแล้วกู
มันแน่นอนนะหกโมงอ่ะ หกโมงเช้าพามันไปบิณฑบาตอ่ะหมีมันกลัวไง แล้วต่อไป มีมินิเกมหรือเปล่าเนี่ย น่าจะมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ยาดามาลองเล่นกัน
อะไรเนี่ยโอ้ย พวก
ช่วยแปลนะช่วยแปล
อ๋อมันมีพี่ชายออกมาเลยมันมันนำพาเพื่อนมาด้วยในงานวันเกิดของเด็กคนนั้นอ่ะแล้วมันจะพาเด็กอะไปดูหุ่นไปไปแกล้ง
อ่า
เออ ร้องไห้เลยเนี่ยกลัวหุ่นกลัวหุ่น
ร้องไห้เออ
น่าจะเป็นคนเดียวกันนะที่ฝันร้ายอ่ะ
ตัวอะไรเต็มหมดเลยเนี่ย
คนเนี่ยคนที่ใส่
เอาง่ายๆคือภาคสี่สรุปง่ายๆคือมันเป็นเด็กน้อยที่ฝันร้ายใช่ไหม
หน้ากากหุ่นนะ กลัวกลัวหุ่นอ่ะ
อ๋อ กลัวหุ่นจนเก็บไปฝัน
ใช่ นี่แล้วพี่ชายก็จะไปแกล้งน่าจะไปแกล้งเด็กนะฮะให้ไปดูหุ่นแบบใกล้ๆในปากหุ่นนะครับทุกคน
โอ้ยเรา เฟซแบ็กก็กินไปเลย
โอ
ร้อ้ย
ย โอ้ย
โอ้ย
เงียบเลยครับคุณ
สรุปง่ายๆคือภาคสี่ที่เราเล่นน่ะ ก็คือเหมือนเราเป็นเด็กคนนั้นแล้วก็ฝัน เป็นความฝันนะครับที่เราเล่น
ก็จะเป็นความฝันไม่ก็เราก็หลอนนะไม่ก็เราก็หลอนนะ
ความฝันของเด็กเออ หรือว่าหลอนนั่นแหละนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดกดติดตามแล้วเราจะมาเจอกันกับคืนที่หกของภาคสี่นะครับ
เย
เดี๋ยว้เราเจอกัน